ข่าวดีอะไรจะเกิดขึ้นกับตัวคุณนะครับ ในเดือนใหม่หรือก่อนขึ้นเดือนใหม่นะครับ ในเดือนใหม่เดือนนี้รับเรื่องราวใหม่ ๆ ได้เลยนะครับ แล้วก็ไพ่ใต้สำรับขึ้นไพ่ข่าวดีเกี่ยวกับเรื่องการเงิน ในเดือนใหม่ที่เข้ามาถึงนี้ตัวคุณเตรียมตัวรับการเงินที่ดีได้เลยนะ สับสดๆจับสดๆกันหน้าวิดีโอดวงนี้จึงเป็นดวงแท้ของคุณ มาดูกันว่าดวงอะไรจะเกิดขึ้นกับตัวคุณดูไพ่ใต้สำรับก่อน โอ้โห ปัญหาที่คุณได้พบได้เจอนะครับ จะกวาดล้างจะเคลียร์จะสำเร็จเสร็จสิ้น ปัญหาหนี้สินจะได้กวาดล้างจะได้เคลียร์นะครับ บอกไว้เลยว่าดวงดีไพ่ใบแรก โอ้โห ขึ้นไพ่การเงินวันนั้นมีเงินมีโชคมีลาภมีข่าวดี มีเรื่องราวดีๆนะครับ ในเดือนใหม่คุณจะเป็นมหาเศรษฐีนะครับ มีเรื่องราวดีๆ มีข่าวดีเรื่องการเงิน เงินคุณจะได้มาแบบกล้วยๆนะครับ และหนทางที่คุณเดินหลังจากนี้ เดินไปมุ่งหน้าไปสู่ความร่ำรวยนะครับ สู่เศรษฐีนะครับ สู่ความดีความร่ำรวยนะครับ แล้วก็สิ่งที่คุณวางแผนจะเป็นจริงนะ ขึ้นไพ่ดีทั้ง3ใบ ดังนั้นเดือนนี้เดือนใหม่ คุณมีข่าวดีก็คือชีวิตคุณจะเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีขึ้น ชีวิตของคุณนะครับ จะมุ่งหน้าสู่ความร่ำรวย มุ่งหน้าสู่ความดี ถ้าตรงกับคุณ เม้นรับคำทำนายกดแชร์ออกไปขอให้ดวงคุณเปิดดังคำทำนายครับ